ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะทีมที่ผมเชียร์นั่นเองครับผมก็หลุยส์ฟันเกานะครับก็ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าไอ้รอบที่แล้วอ่ะ แกไม่ได้คุม แล้วก็ไม่ได้มาด้วยเนเธอร์แลนด์ในบอลโลกครั้งก่อนนะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ซึ่งแมตช์นี้นะครับศิษย์เก่าแมนยูยิงได้ทั้งสองคนเลยนะทั้งเดปายแดนนี่บรินนะครับโอ้โหยิงทั้งยิงทั้งจ่ายสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับทีมเนเธอร์แลนด์ก็คือเปิดมาเนี่ยครับโอ้โหสหรัฐอเมริกานี่ยอมรับมันเป็นทีมที่เล่นรอบแบ่งกลุ่มได้โอ้โหเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะโคตรดีเลย นะครับแต่ว่า มาเปิดมาในเกมรอบ16ทีมรอบ16นี่โอ้โหบุกใส่เนเธอร์แลนด์แบบยับยับเลยแบบโอ้โห เฮียอะไรวะ บุกใส่อย่างนี้กู5 นาทีแรกนี่ผมว่าน่าจะได้ประตูแน่เลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับแต่ว่าได้ประตูจริงๆด้วยแต่ว่ามันผิดฝั่งนะฝั่งที่ได้เสือกเป็นเนเธอร์แลนด์เฉยเลยเว้ยจะจังหวะสวนมานะครับก็ยิงเข้าเฉยแบบเอ้า สหรัฐบุกอยู่ดีเอ้าแล้วมึงยิงเข้าเฉยเลยเหรอ แบบนาทีที่10อะเมมฟิสเดปายนะครับ10 นาทีแรกนี่โดนไปแล้วครับศิษย์เก่าแมนยูยิงได้นะมหาเทพเมมฟิสเดปายนั่นเองครับผม แล้วก็ สหรัฐอเมริกาก็ หลังจากที่ โดนยิงไปปุ๊บนี่ ก็ยังแบบ happy ending นะแบบกองเชียร์ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้มีอะไรเครียดเลยแบบโอ้เขาก็ตัดกล้องไปดูโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสดี นะครับ แล้วสหรัฐอเมริการูปเกมก็ยังดูไม่ดูเครียดครับก็คือ ไอ้ช่วงก่อนที่จะโดนยิงอ่ะเล่นยังไง มันก็ยังเล่นอย่างนั้นต่อครับเนเธอร์แลนด์ก็อ่ะรับรอสวนแต่เอ้ยวันนี้แท็กติกวางมาดีเว้ยแบบ ก็คือ เสีย เนเธอร์แลนด์นี่จะตัดบอลได้ ก่อนจะถึงกรอบเขตโทษไม่เยอะแล้วมันก็จะตัดได้ในช่วงนั้นตลอดเลยแล้วก็สวนมาได้เรื่อยๆ นะครับ มันก็แบบไม่ได้ให้สหรัฐนี่มันไปถึงไอ้หน้ากรอบนะครับไปถึงกรอบเขตโทษแล้วยิงไม่ค่อยอย่างนั้นนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ถือว่าหลุยส์ฟันกาวางแผนมาดีมากครับแล้วปีกเนเธอร์แลนด์นี่โอ้โหทั้งเบิร์กไวเดปายตัวจี๊ดจี๊ดเท่านั้นไอคนภาคบอกอะไรนะวิงแบ็กของสหรัฐนี่หายเลยใช่ไหมใช่พอผมก็ว่าหายนะเพราะมาปุ๊บเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย จนกระทั่ง รูปเกมก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับจนถึงนาทีที่ 45+1 ทดเวลาแล้ว ดานี่บรินศิษย์เก่าแมนยูอีกแล้วยิงได้เปิดมาโดยไอ้ลัสเซลดุมฟรีอ่ะ แล้ว เปิดมาแดนนี่บินโล่งๆอยู่เสาสองโล่งๆเลยไม่มีใครประกบครับยิง ไอ้คนภาคบอกว่าแบ็คซ้ายไม่มีใช่ไหมไอ้ไม่ใช่แบ็คซ้ายสิแบ็คขวาของสหรัฐไม่มีแล้วใช่ครับมันไม่มีจริงๆด้วยครับแบบหายไปไหนก็ไม่รู้ปล่อยโล่งๆแดนนี่บินยิงเข้าไปครับ 2-0 แบบช็อกแล้วตอนนี้ช็อกแล้วเปิดมาครึ่งหลังนี่สหรัฐอเมริกานะครับ มันก็ไม่ได้ดีเหมือนครึ่งแรกแล้ว มันก็ไม่ได้ดีเหมือนครึ่งแรกนะครับสหรัฐอเมริกามันก็เป็นทีมปกติทั่วไปฮอลแลนด์มีโอกาสมากกว่าด้วยแบบยิงได้จังหวะเน่งๆแต่ไอ้ช็อตหนึ่งอะที่โกอเมริกามันเซฟ2ทีนะโอ้โหแบบโคตรเหนือชั้นเลยถ้าเป็นในปี 2014 นะครับว่ะลืมไปสหรัฐอเมริกาปี 2018 กับเนเธอร์แลนด์ปี 2018 นี่มันไม่ได้มากันทั้งคู่เลยนี่หว่าผมจำได้ครับมันไม่ได้มาทั้งคู่เลยนะทั้งเนเธอร์แลนด์กับสหรัฐนะปี 2018 ไม่ได้มาทั้งคู่เลยปี 2014 ครับตอนนั้นโกเนี่ยเป็นทิงโฮเวิร์ดนะโอ้โหตอนที่เจอกับเบลเยียมมาเซฟกระจุยกระจายเลยครับเบลเยียมนี่กูหู แต่ว่าแหละตอนนั้นกองเกมรุกอเมริกาอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ คราวนี้นะอเมริกานะครับก็จะได้เป็นเจ้าภาพบอลโลกถัดจากครั้งนี้เลยนะก็คือจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับแคนาดาและก็เม็กซิโกนั่นเองครับแคนาดาอเมริกาเม็กซิโกจะเป็นเจ้าภาพต่อหลังจากนี้นะ และทั้ง3ชาติมันก็มาหมดเลยนะทั้ง เม็กซิโกแคนาดาอเมริกามาหมดเลยนะ หลังจากนั้นนะครับอเมริกาก็บุกมาแบบไม่ได้น้ำได้เนื้อเลยแต่ว่าได้ประตู แบบ อะไรวะเปิดเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมีก่อนหน้าที่มันจะได้ประตูมันก็มีสัญญาณมาแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวหรือเนเธอร์แลนด์อาจจะโดนจริงๆด้วยวะ ไปไปมามาโดนจริงๆด้วยครับด้วยลูกยิงสุดอภิมหาพิสดาร ลูกยิงนี้นะถ้าเกิดว่าให้จัดอันดับลูกยิงยอดเยี่ยมนะครับผมว่าไอ้นี่น่าจะให้อันดับ2นะแบบ มันยิงแบบอะไรวะ เหมือนไอ้จ่ายบอลมาเสร็จปุ๊บแตะด้วยส้นเท้า แบบแป๊กๆด้วยแล้วมันก็เข้าประตูเฉย แต่ไอ้ลูกยิงที่หนึ่งเนี่ยไอ้ริชาริซอนที่มันแบบพักอก ไอ้ตีลังกายิงเนี่ยของบราซิลโคตรเท่เลยอันนั้นนะผมว่าน่าจะได้ที่หนึ่งนะครับไอ้ลูกยิงยอดเยี่ยมนะโอ้อันนั้นโคตรลูกโคตรเท่ เลยนะครับ และคราวนี้ไล่มา 2-1 เฮ้ยไอ้เราก็คิดหรือว่า ภาพจำ อเมริกาตอนปี 2018 ต่อ 2014 เริ่มลอยมาเพราะว่าสถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่า ตอนนั้นน่ะ อเมริกายิงได้แต่มันเจอกับเบลเยียมไงมันรอบ16เหมือนกัน เจอกับเบลเยียมอเมริกายิงได้ เราก็คิดว่าเอ้ยแต่ผลการแข่งขันวันนั้นเนี่ยอเมริกามันแพ้นี่หว่าเราก็คิดว่าเอ้ยเนเธอร์แลนด์น่าจะผ่านได้อะชิวๆแล้วก็ชิวจริงๆด้วยครับเปิดมา สวนกลับแบบเดิมเลยยิงเข้าโอ้โหเนเธอร์แลนด์รัสเซลดูมฟี่ ยิง1จ่าย2โอ้โหอะไรมันจะเด็ดดวงขนาดนี้ครับไม่ธรรมดาครับ ซึ่งเนเธอร์แลนด์นะครับผมบอกไว้เลยว่าไอในรอบแบ่งกลุ่มนี่ผมไม่ได้คาดหวังกับทีมมันเลยนะแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าดูป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเร็วท่าดีทีเหลวแต่พอมารอบ16มันเสือกเก่งเฉยเลยเว้ยโอ้โหแบบ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องแบบจะเชียร์เนเธอร์แลนด์ก็เชียร์อยู่แล้วนะครับเนเธอร์แลนด์เชียร์มันได้แชมป์อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับรอบต่อไปนะครับก็จะเจอคู่ระหว่างออสเตรเลียกับอาร์เจนตินาใครเป็นกองแช่งเมสซี่ก็ไปเชียร์ออสเตรเลียนะครับ สำหรับวันนี้ลาไป